พอลล่าพาลูกๆแต่งชุดไทยรับวันสงกรานต์ค่ะ ต้องบอกว่าล่าสุดนี้ไม่รอช้าค่ะ จับลูกๆทั้ง3แต่งชุดไทยต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เลยทีเดียว ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ ทางด้านของสาวพอลล่าเองออกมาเปิดเผยภาพให้ได้เห็นกัน ต้องบอกว่าเด็กๆแต่ละคนหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มจริงๆแล้วค่ะ สวมใส่ชุดไทยแล้วดูสวยมีเสน่ห์กันมากๆเลย จะเป็นอย่างไรวันนี้เก็บภาพมาฝากกันมาชมกันเลยค่ะ